สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ เราจะมาพูดมาคุยกัน เออ <coughs> คุยอะไรกันดีแล้วนะฮะ <laughs> คุยอะไรกันดี เอา คุยถึง การที่เราเกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ย นะ จะมีเมียสักคนเนี่ย หรือมีแฟนมีศรีภรรยาสักคนเนี่ย มีครอบมีครัวเขาเนี่ย อืม มันไม่ใช่ จะว่าง่ายมันก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็เหมือนไม่ยาก อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเลย ที่ตรงประเด็นเลยนะ คือไอ้เรื่องเกี่ยวกับ เพศนี่เนี่ย เพศอ่ะ เออ เรื่องไอ้เกี่ยวกับความรู้สึก ของผู้ชายเนี่ย ความต้องการ เออ เรื่องตรงเลย เกี่ยวกับทางเพศผู้ชายเนี่ย เออ เพศผู้ชายนี่เนี่ย ความรู้สึกความต้องการของผู้ชายเนี่ย เกิดเป็นผู้ชายนี่ไม่ใช่สามารถจะทำตาม ตัวเอง ความรู้สึกอะไรของตัวเองได้นะ เออ คือว่าไม่ไม่สามารถที่จะทำ ตามความต้องการของตัวเองได้ นะ เกิดเป็นผู้ชายเนี่ย รู้สึก เอาอยากสมมติอยากมีอะไรกับกับเมียเนี่ย หรือว่ากับแฟนก็ได้ จะแต่งกันแล้วหรือยังไม่ได้แต่ง จะอยู่ด้วยกันแล้วหรือยังไม่ได้อยู่อะไรก็ช่าง อย่างเราอยากอยากจะมีอะไรกับเขาเนี่ย มันมันไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำได้อย่างใจต้องการนะ ไม่ใช่นะ เห็นผู้ชายเนี่ย อันตรายนะ ความเป็นความตาย อยู่ที่ผู้หญิงเป็นเป็นเป็นผู้กำหนดนะ เออ ฝ่ายหญิงเขาเป็นผู้กำหนดนะ อย่างอ่าสมมุติว่า เขาเขาไม่พอใจอ่ะ เกิดเขาไม่ต้องการเรา เขาผิดกับเราได้นะ เออ เออ ผู้ชายจะทำตามใจตัวเองไม่ได้นะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเพศเนี่ย เป็นอย่างนั้นไหมท่านว่าเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเขาแจ้งนะ ถ้าเขาแจ้งอะ แจ้งจับเราอะ โดนนะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ช่างอ่ะ จะเป็นอนาจารจะเป็นข่มขืนอะไร ถ้าเขาแจ้งจับนะ โดนนะ ไม่เสียเงินก็ติดคุกนะ แต่ถ้าเขาไม่แจ้ง เขาชอบเรา เขาไม่เอาเรื่องอะไร เออ อยากอยู่กับเรา ไม่ว่าอะไร โอเค รอด ไม่ติดคุก ไม่เสียเงิน ไม่ผิดกฎหมายทั้งสิ้น เออ กฎหมายนี้ช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือ อ่า ผู้หญิงนะ ไม่ใช่ช่วยเหลือผู้ชายนะ เออ ทำอะไรผู้ชายจะทำตามใจตัวเองไม่ได้ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับความต้องการทางเพศเนี่ย ไม่ได้เลยละ เขาเป็นผู้กำหนดนะ แม้กระทั่งมีครอบครัวแล้ว แต่งงานกันแล้วเนี่ย ถ้าเมียไม่ยอมเนี่ย เมียไปทำแอบผัวไปทำอะไรเมียเนี่ย ติดคุกนะ แต่ก็ไปแจ้งความอ่ะ เออ นี่คุยเรื่องจริงนะ กฎหมายก็ให้ขนาดนั้นนี่นะ ติดคุก อ่า เสียค่าปรับ อ่า ทั้งนั้นล่ะ เออ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เรา เราเป็นผู้ชายก็ต้องทำใจหน่อย แม้กระทั่งเมียตัวเองอ่ะ ถ้าเขาแจ้งจับขึ้นมาก็โดนเหมือนกันละ เรา เรา เราเป็นผู้ชายเราโดนเหมือนกัน ผัวเนี่ยโดน เมียแจ้งจับผัว ผัวโดนนะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับทางเพศเนี่ย ไม่ใช่จะมาทำตามใจตัวเองได้ แล้วก็พึงสำนึกไว้นะ ที่ว่าเห็นเมียยอมยอมผัวเนี่ย เออ ผัวมันอยาก จะนอนกับเรา อยากจะมีอะไรกับเราเนี่ย อย่า อย่าคิดนะ บางทีเขา เขาไม่ได้ต้องการหรอกนะ บางทีเขาไม่ ไม่ได้มีอารมณ์ ไม่ได้มีความรู้สึกอยากอะไร แต่ที่เขายอมยอมไปเพราะอะไร เพราะว่าเขารักผัวเขา เขาไม่อยากให้ผัวเขาเนี่ยไปมีคนอื่น ใช่ไหม เออ ยอมยอมไปซะ อ่ะ เราอาจจะคิดว่า เออ ยอมยอมไปซะ เออ เดี๋ยวมันเรียบร้อยมันก็พอไปเองเนี่ย เออ ยอมยอมมันไปซะ อะไรทำนองเนี้ย เออ มันจะได้ไม่ยุ่งกับคนอื่นเขา จะได้ไม่มีเมียใหม่ เออ ปล่อยมัน อะไรอย่างเงี้ย เขาตัดความรำคาญเนี่ย เข้าใจไหม เออ อย่าคิดว่า อย่าคิดว่า โอ้ย เมียกูนี่รักกูจังหลงกู โอ้ย หลง อยากได้กู รักกูมาก กูเอาเมื่อไหร่ก็ได้ อะไรได้ ไม่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ อย่าไปคิดอย่างนั้น บางทีเขาไม่ต้องการแต่เขาเห็นเราอะ ต้องการคือเราอะเหมือนว่าผัวเนี่ยอยากอยากจะนอนกับเมียเขาก็เลยเอายอมยอมไป อ่ะ มันอยากนอนก็ให้มันนอนไปมันอยากจะทำอะไรให้มันทำไป เดี๋ยวมันก็แล้วเดี๋ยวมันก็ได้นอน มันจะเก่งไปแค่ไหนเชียวนะเขาคิดอย่างนั้น เดี๋ยวมันก็สงบอย่างเงี้ย อ่าทำนองนั้น เดี๋ยวก็เรียบร้อยอ่าเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ นิ่ง ไม่กระดุกกระดิกแล้วอย่างเงี้ยนิ่ง เงียบ หลับปุ้ยนะ ปราบอยู่นะปราบอยู่ ไอ้ผัวไอ้ซุกซนเนี่ยปราบอยู่เรียบร้อย เดี๋ยวนอนเงียบ เสร็จเวลากินแล้วเนี่ย หลับไม่รู้เรื่องแล้วนะ <laughs> บางครั้งไอ้ความต้องการของผู้ชายเนี่ยถ้ามันมากเกินไปเนี่ยก็ไม่ใช่จะดีนะพูดถึงอ่ะ ผู้หญิงเขาก็ฝ่ายเมียอะไรเขาก็รำคาญเหมือนกันบางครั้งมันมากเกินมันแทบจะทุกๆวันเงี้ย จะเป็นอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งหรือว่าสองสามเดือนครั้ง ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าส่วนมากฝ่ายหญิงเขาจะ คือเขามีลูก เขาที่เขาเขามายุ่งกับเราเนี่ยเพราะเขาเขาอยากมีลูกไง พอมีลูกแล้วอะไรแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมา สนใจเลยไอ้เรื่องพวกเนี้ย มีแต่ผู้ชายเลย นะ มันเป็นอย่างนั้น พอมีลูกหลานมีลูกแล้วอะไรแล้วเขาก็ไม่สนแล้ว สมมติมีสองมีสามมีห้าแล้วอะไรเงี้ยลูก เขาก็ไม่ เขาก็เลี้ยงลูกของเขาไปอะไรไปเขาก็ไม่สนใจไม่ฝักใฝ่ในเรื่องพวกนี้แล้ว มันเป็นบางคนเท่านั้นน่ะ ที่ยังชอบไอ้เรื่องพวกนี้อยู่นะ อืมพอมีลูกครบสี่ครบห้าคนแล้วเนี่ย เป็นบางคน เออ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง บางทีฝ่ายหญิงเนี่ย ก็ไปพึงพอใจมีความรู้สึก ว่าไปรักไปชอบคนอื่นเนี่ยเออผู้ชายคนอื่นเนี่ย ที่จริงจะทำยังไงทำยังไง เออเนี่ยตรงนี้มีปัญหาเหมือนกันเนี่ย คือเขาถูกรู้สึกเขาเออตรงนี้เป็นสุภาพบุรุษดีหน้าตาหล่อดีพูดจาไพเราะมีเงินมีทองดีอย่างเงี้ยเออ เกิดเขาไปพึงพอใจคนอื่นเนี่ยทำยังไงเนี่ย เออเนี่ย มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ ไอ้ที่ว่า เมียไปมีคนใหม่แต่เราไปมีคนใหม่เนี่ยเออ อีตรงเนี้ยผู้ชายก็ต้องทำใจให้ได้นะ เออ เราจะเป็นจะตายนี่เราไปทำอะไรเขาไปตบตีเขาหรือกฎหมายเอาผิดได้นะ เออต้องระวัง เออ แล้วว่าผัวเมียเนี่ยนะ เวลาอยู่กันไป นานๆ ไอ้ผัวเนี่ย มันผู้ชายเนี่ยมันว่าจะหมดไม่เป็นอะแต่ผู้หญิงเนี่ยบางทีเขาหมดแล้ว หมดก็คือหมดความต้องการเนี่ย หมดความต้องการในเรื่องไอ้หลับๆนอนๆกันเนี่ย ไอ้อย่างว่ากันนั่นแหละ เออทีเนี้ย พอเขาหมดแล้วเนี่ยฝ่ายชายต้องทำใจหน่อยนะ เพราะฝ่ายหญิงเขาหมดแล้วคือเขาไม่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 มีอารมณ์ไม่มีความต้องการเนี่ย คือแล้วเขาไม่อยากยุ่งกับเราแล้วพูดกันตรงอะไม่อยากให้เราไปนอนกับเขาทำอะไรเขา เนี่ยต้องทำใจนะ เพราะเขาอายุก็มากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อย ห้าสิบหกสิบไปแล้วนี่เขาก็เฮ้ยนั่น
ไม่ทำใจ